สวัสดีค่ะ ชาวโคกทะโลกออนไลน์ วันนี้เรากลับมาพบกัน ในภาคของเรื่องปัญหาสิทธิมนุษยชนในกัมพูชานะคะ คือเอ่อ เมื่อสองวันนี้มานี้เองอะค่ะ คือเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลของคุณมาแนทเนี่ยก็ให้มีการ เอ่อไม่ใช่เดาะเลงนะคะ ไม่ได้ปล่อยตัว เอ่อ ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่ถูกจำคุกอยู่ในกัมพูชาคือ เอ่อกัญญาเซียงเทรี นางสาวเซียงเทรีเนี่ยจาก คุกที่ บันไม่ใช่บันเตเมนเจยสิ คือเอ่อพระวิหารนะคะ เขตจังหวัดพระวิหารเนี่ย ย้ายมาอยู่ที่กรุงพนมเปญ ยังไม่ได้ปล่อยตัวนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยได้เจรจาให้มีการปล่อยตัวนักโทษการเมือง หรือว่านักโทษด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย หลายคนและหลายครั้งหลายหนมาแล้ว และล่าสุดที่มี ทูตสหรัฐ ที่ประจำกรุงพนมเปญ ขณะนี้เนี่ยนายแพทริกเมอร์ฟี่เนี่ย ก็ได้เข้าเจรจาก่อนหน้านี้คือหลังจากที่ฮุนมาแนตได้เป็นรัฐบาลมาสักระยะหนึ่ง ทางฮุนมาแนตเนี่ยไม่ได้กล่าวอะไรเกี่ยวกับท่าทีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของบนพื้นที่ ของสื่อของ ทางกัมพูชาแล้วเนี่ยก็จะพยายามสร้างภาพนะคะ ก็คือพยายามที่จะแบบอ้างอิงว่าตัวเองเนี่ย ได้พัฒนาด้าน ได้ปรับปรุงด้านความเป็นรัฐบาลที่ ให้สิทธิเสรีภาพ ต่อประชาชน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษกของรัฐบาลนายแปรบุนาจะออกมาพูดว่าเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมีการใช้ อินเทอร์เน็ตจำนวนมากประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงมติในการแสดงความเห็น แล้วปรากฏว่าเพื่อที่จะกลบเกลื่อนในปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนที่ถูกกล่าวหาจากต่างประเทศมาตลอด อย่างไรก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยโฆษกของรัฐบาลแปนโบนาเนี่ยก็พูดเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ก็มีคล้ายๆกับวิถีแบบ ไอ โอ คือไม่ไม่ใช่เป็นวิธี ไอ โอ นะคะ วิธีทางการทูตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ทางการทูต ด้านสิทธิมนุษยชนที่เข้าร่วมประชุม แล้วก็มักจะเอารายงานของการประชุมในเวทีนานาชาติ หรือ เวทีขององค์การสหประชาชาติเนี่ยมารายงานบิดเบือนไป ล่าสุดก็มีการไปถ่ายภาพคู่กับผู้รายงานพิเศษแห่งองค์การสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน คือเป็น คนไทยที่ไปเป็นอาสาสมัครทำงานให้ด้านนี้นะคะ ดอกเตอร์วิทิตมันตาพร แล้วก็เป็นผู้ที่รายงานพิเศษในกัมพูชามาก่อน ตอนที่ได้ลงพื้นที่ในปีที่แล้ว ก็ ครั้งนั้นเนี่ย เอ่อก็มีการ รายงานถึงปัญหาสิทธิมนุษยชนตอนที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการเลือกตั้งด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็การที่นำภาพของวิทิตมันตาพรจับไม้จับมือกับตัวแทนของกัมพูชาที่ออกมาอ้างว่าปัญหา สิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ยได้รับการแก้ไขเบาบางไปแล้ว นานาเนี่ยมันเป็นการแบบต้องยอมรับเลยว่าเป็น ไอ โอ มากเลยเป็นลักษณะแบบจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้คุยถึงคลิปใหม่นะคะ ดิฉันก็ขอโทษทีที่อาจจะทำงานแล้วมันลื่นไหลต่อเนื่องกันจะแต่ว่ากำลังจะออกมานั่นเองก็คือเป็นคลิปที่ทาง คุณมาแน่ได้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข่าวสารคือนายเนตรสาเวิร์นเนี่ยมา พบกับ คณะรัฐมนตรีไทย เพื่อที่จะกล่าวว่าตามสื่อของทางกัมพูชาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยข้อ ข่าวสารในในด้านนี้นะคะแต่เราก็รู้มาว่า มีการปรึกษาหารือถึงยุทธศาสตร์ในการทำ ไอ โอ คือไม่ไม่แน่ใจว่ากัมพูชาต้องการจะเอายุทธศาสตร์นี้ไป ไป ไปต่อกรกับยุทธศาสตร์ใหม่ที่ตัวเองถูกบังคับให้ปล่อยตัวนักโทษด้านสิทธิมนุษยชนนักโทษการเมืองหรือเปล่าก็เลยต้องใช้กระบวนการ ไอ โอ เอ้ยขอมาศึกษากับไทยดีไหม คือ คือไทยเอ่อ หรือรัฐบาลชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี มีความเชี่ยวชาญทางนี้จริงหรือ ถึงถึงทางทีมของคุณมาแนตหรือรัฐมนตรีข่าวสารของเขาเนี่ย จะต้องมาศึกษาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวตนของคนที่กลุ่มด้านเป็นรัฐมนตรีข่าวสารของยุคของฮุนเซนเนี่ยเป็นลักษณะแบบสังคมนิยมเป็นแบบคอมมิวนิสต์นายเขียวกัญญาฤทธิ์มีลักษณะแบบ ทำงานแบบ การจัดตั้งมากแล้วก็มีหมายถึงว่าวิธีคิดของเขามันกระบาล machine หรือว่าหัว หัวขบวนของเขาเนี่ยกระบาลแปลว่าหัว machine ก็คือเครื่องจักรเนี่ยหัวเครื่องจักรของเขาเนี่ยเป็นแนวคิดแบบนั้นไงคะแล้วตอนนี้มาเป็นเอ่อมาเป็นกึ่งถ่ายผ่านบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์อย่างพนมเปญโพสต์แต่ก็เป็นยุคที่พนมเปญโพสต์เนี่ยถูกริบคืนมาจาก ถูกเทคโอเวอร์ จากเอ่อบริษัทเอ่อ จากกลุ่ม ข่าวสารจากกลุ่มนักลงทุนด้านสื่อมัลติมีเดียของออสเตรเลียซึ่งเป็นอิสระในขณะนั้นแล้วก็มา มาสร้างเป็นแบบ เอาแต่เอาแต่ชื่อของพนมเปญโพสต์แล้วก็กลายมาเป็นวิธีเดิมแบบ กระบาล machine แบบเขียวกัญญาฤทธิ์แต่มีคนใหม่ๆเข้าไปนั่งเป็นบรรณาธิการแล้วก็ถ่ายผ่านออกมาเป็น เนตรเพียตราซึ่งเป็นรัฐมนตรีข่าวสารในทุกวันนี้ แล้ววันนี้เนตรเพตราต้องมานั่ง เอ่อเป็นแบบไม่ต่างจากเขียวกัญญาฤทธิ์ซึ่งในอดีตตอนที่เขายังหนุ่มอ่ะเขาถูกส่งตัวไปเวียดนามนะ ไปศึกษาด้านนี้ที่โฮจิมินห์คิดดู คือไปศึกษาลัทธิด้านการเผยแพร่ข่าวสารหรือ propaganda แบบคอมมิวนิสต์ที่โฮจิมินห์ซิตี้ แบบเวียดนาม สมัยที่ยังเป็นฮุนเซนยังหนุ่มแล้วก็เป็นรัฐบาลแบบ โปรเจียมนิสต์หรือสังคมนิยม แบบ ยุคที่เป็นเจียซิมเฮงซัมรินสามคนแล้วก็ ฮุนเซนซึ่งอยู่ด้านหลังแต่ว่ามีมีความเป็นเป็นตัวแทนของรัฐบาลฮานอยจริงๆและนี่คือมันตลกตรงที่ว่าวันนี้คุณต้องส่งคนแบบนี้มาศึกษาแบบกับไทยเหรอ แล้วกระบวนการ propaganda อย่างนี้มันสามารถ มันสามารถเอาไปใช้ได้กับยุคคุณที่สองคือเป็นหุ่นรุ่นลูกที่ต้องการที่จะ ปิดปากสื่อหรือทำคือจริงๆต้องเปิดประเทศแล้วอะต้องต้องต้องยอมให้ประเทศแบบ มีสิทธิเสรีภาพทางด้าน การสื่อสารในโลกใหม่ แต่ในขณะเดียวกันตัวเองก็เออเอ๊ะหรือว่าไทยเก่งกว่าแต่จริงๆดิฉันเองคิดว่าตัวตัวกัมพูชาเองเนี่ย มีความแบบ มีหลักเหลี่ยมที่ดีกว่าไทยมากนะคะเพียงแต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้เขามันเป็นแบบ เป็นลูกผสมเป็นไฮบริดลูกผสมระหว่างสังคมนิยมนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้กฎหมายอะไรต่างๆคือถ้าจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบพรรคเดียวก็ได้คือบางทีก็เรียกไม่ไม่รู้จะเรียกยังไงอ่ะไม่รู้จะเรียกว่าสังคมนิยมดีไหมก็เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบพรรคเดียวก็คือ คือคุณเลือกตั้งแต่คุณเป็นพรรคเดียวเบ็ดเสร็จในรัฐสภา รัฐสภาแบบพรรคเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ออกกฎหมายอะไรที่ลิดรอนสิทธิ์รวมทั้งสื่อต่างๆไม่งั้นคุณจะขับไล่สื่ออิสระทั้งหมดออกไปจากนอกประเทศนี้ได้ยังไงคุณทำแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกคุณคุณงงมากคุณทำอะไรไม่ถูกคุณไปต่อไม่ได้คุณต้องมาศึกษาด้าน ไอ โอ จาก จากไทยคือมันตลกที่คุณกำลังจะทำให้รัฐบาลไทยที่เพิ่งผ่านจากการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลเลือกตั้งแปดเปื้อนไปแล้วนะคุณหวังจะมามาหามหามิตรโดยลักษณะความร่วมมือแบบนี้นะหรือมันตลกมากจริงๆเลยนะคือแทนที่คุณจะต้องแบบผ่าตัดตัวเองตรงไปตรงมาไม่ได้ไงเพราะว่าคุณถูกโอบรัดเอาไว้ด้วย ระบบวิธีแบบ เอ่อ รัฐสภา เบ็ดเสร็จแบบพรรคเดียวของบิดามา มายาวนาน นะคะ แล้วจริงๆแม้ว่าพรรคเดียวของเขาเนี่ยจริงๆพูดว่าเพิ่งจะมาสามรัฐสมัยตั้งแต่ปี เอ่อสองพันสิบสามเองที่ สองพันสิบสาม ก็ไม่ไม่ใช่เป็นพรรคเดียวก็ยังมีพรรคสงเคราะห์ชาติใช่ไหมคะแต่เขาพยายามที่จะทำให้มันพรรคเดียวแล้วพอสองสมัยหลังเนี่ยสองพันสิบแปดแล้วก็และปีนี้เนี่ยคือเขาได้เบ็ดเสร็จจากตรงนี้แต่ว่ามันมันกลับพบอุปสรรคอย่างมากมายนะคะ แต่ว่าจริงๆความเป็นพรรคเดียวของเขาที่เขาวางวางมาแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญมาเรื่อยๆมันมีมาตั้งแต่ปีสองพันแปดแล้ว ที่เขาแบบ เอ่อริดรอนมาเรื่อยๆแล้วก็สามารถชนะเสร็จแล้วก็มาคลายล็อกที่จะให้ซัมรังสีกับ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเข้ามาร่วมเลือกตั้งเลือกตั้งโพะเดียวปรากฏว่าประชาชนเลือกพรรคฝ่ายค้านเยอะมากแต่ตัวเองก็ ไปบิดเบือนไปโกงการเลือกตั้งว่างั้นเถอะแล้วก็มาถึงขั้นที่ว่าเออฉันยอมไม่ได้แล้วถ้าเกิดฉันปล่อยให้เปิดเปิดการเลือกตั้งโพะเมื่อไหร่เนี่ยปรากฏว่าไอ้พรรคพวกนี้ มันชนะจริงๆเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องเอามันออกไปเอาสื่อออกไปเอาทุกอย่างออกไปแล้ววันนี้ปรากฏว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอทางสื่อก็จะไม่อ่อนแอยังไงคะเพราะว่าเมื่อเปิดหน้าเปิดหลังแล้วปรากฏว่า ในสื่อของกัมพูชาเนี่ยมันมีใครบ้างคะมันมี มันมี ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่เจ้าแล้วกันเออจะใช้คำว่าอะไรดี ไม่กี่สำนักและสำนักเหล่านั้นก็เป็นหนึ่งมีลูกของตัวเองมีลูกสาวตัวเองเป็นเจ้าของ เออเป็นเอ่อสำนักข่าวแห่งชาติ ที วี เค ก็มีภาครัฐเป็นเจ้าของที่สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นพนมเปญโพสต์เป็นอะไรก็มี เหล่านี้เป็นเจ้าของเป็นสำนักข่าวต้นมะขามเป็นสำนักข่าวเอ่อ Fresh News เป็น เอ่อ สำนักข่าว กัมพูเชีย Today อะไรก็ตามเนี่ยพอเห็นหัว เอ่อไมโครโฟนแล้วเนี่ยเห็นโลโก้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นของหน่วยงานรัฐเท่านั้นแล้วเวลาเราเห็นอะไรแบบนี้เราก็จะนึกถึง ยุคสังคมนิยมเท่านั้นที่มันจะมีแค่นี้จริงๆมันจะพอมันจะเริ่มมีสำนักข่าวอื่นๆที่คิดว่าเออตัวเองไม่ได้ มีมีคนของตัวเองสักแล้วก็ยังมีไลเซนส์ที่ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศเช่น วี โอ เอ หรืออะไรอย่างเงี้ย เออเข้าไปถ้าเป็นสื่อตอนนี้ถูกตัดขาดเลยนะเข้าไปเพื่อที่จะทำข่าวก็ถูกขับไล่ออกมา แค่ถ่ายรูปในหน้ารัฐสภาก็ถูกขับไล่ออกมานี่คือรัฐบาลใหม่ของคุณมาแน่นะไม่ได้พูดถึงรุ่นพ่อของตัวเองที่ไปวาง ปิด วี โอ ดี Voice of Democracy ปิด วี โอ ดี ครั้งนั้นเนี่ย ก็ทำให้คนเหล่านี้ต้อง ต้องออกนอกประเทศไปในตัวที่อยู่ก็ยอมรับชะตากรรมบางคนก็ไม่มีทางเลือกต้องไปทำงาน ที่รัฐบาลประกาศว่ามาเป็นคนของตัวเองคือมาเป็นข้าราชการแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรเลย เอาเข้าจริงแล้วคนเหล่านี้กลับกลายเป็นว่าเพราะ เพราะตอนนี้กัมพูชาเป็นประเทศเดียวนะ ที่คล้ายๆกับไทยอ่ะก็คือว่าในในระบอบที่พ่อชนะเลือกตั้งมาทุกปีทุกปีอ่ะพ่อได้เลี้ยงกองทัพพ่อได้เลี้ยงหน่วยงานของกรมตำรวจ พ่อได้เลี้ยง เอ่อข้าราชการที่เป็นองคาพยพแล้วมันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะ ตำแหน่ง อุปนายกตำแหน่ง อุปรัฐมนตรีซึ่งเป็นเหมือนกับว่า รัฐมนตรีประจำสำนักอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นตำแหน่งลอยๆขึ้นมาแล้วคุณก็ให้ทุนให้โทษคนที่คุณ เอ่อส่วนใหญ่จะเป็น ตัวตึงหรือว่าเป็นคนหนุ่มที่กำลังได้รับชื่อเสียง ในพรรคการเมืองฝ่ายค้านอะไรต่างๆพรรคเพลิงเทียนอะไร คุณก็เอาเข้ามาแล้วคุณก็ให้ตำแหน่งเขาให้ตำแหน่งเขารวมทั้ง แม้แต่อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นพระแล้ว สึกออกมาแล้วยังมีคนติดตามมากมายคุณก็ไปให้ตำแหน่ง นู่นนี่เขาจนกระทั่งแบบรัฐองคาพยพที่มันเป็นภาครัฐของของคุณเนี่ยมันโยมากมันใหญ่โตมาก อย่างนั้นเองซึ่งคุณมาเนตก็พยายามที่จะแบบ เออเอาเอาตรงนี้ออกไปนะสร้าง สร้างให้เอ่อคนของตนเองเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองว่าไม่มีมีการคลายล็อกอันล็อก ด้านสิทธิมนุษยชนนะ ด้านเสรีภาพของสื่อนะซึ่ง คนอย่างคนหนุ่มอย่างเนต เพียตรา ที่ไปนั่งอยู่ในกระทรวงข่าวสารเนี่ยกลับทำงานด้านลับอีกแบบหนึ่งอะนึกออกไหมคะ ส่วนแปนโบนาซึ่งเคยทำงาน สื่อดังๆอย่าง อาร์ เอฟ ไอ ซึ่ง อาร์ เอฟ ไอ อ่ะแต่เดิมทีเนี่ย เอ่อเรื่อยมา ปรากฏว่าตัวเองสามารถทำไลฟ์สดได้ แต่พอจัดตั้งรัฐบาลสองเดือนเท่านั้นอะไลฟ์สดของ อาร์ เอฟ ไอ ก็หายไป ถึงแม้ว่าคุณภาพของการทำสื่อของเขา ยังอยู่ในระดับแถวหน้าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อแบบข่าวต่างประเทศคุณอยากจะนำเสนออะไรก็ก็ทำไปสิ เหมือนกับบ้านเรานิดๆอ่ะในยุคหนึ่งอ่ะ บางช่องบางทีวี ก็จะมีข่าวต่างประเทศที่เก่งมากมีทีมมีอะไรต่างๆที่ดีมากแต่พอถึง ในจุดที่มันเป็นเรื่อง ของปัญหาของของในประเทศแล้วกลับนำเสนออย่างผิวเผินหรือไม่ก็ไม่ไม่ตั้งคำถาม ที่แหลมคมเช่นเดียวกัน ตอนนี้ อาร์ เอฟ ไอ ก็ถูกทำอย่างนั้นแล้วคนของ อาร์ เอฟ ไอ ซึ่งมาเป็นโฆษกรัฐบาลให้คุณมาแน่หรือรัฐบาลชุดปัจจุบัน ก็กลับไม่สามารถที่จะตอบคำถามอะไรเหล่านี้ได้แต่กลับ กลายเป็นแบบเป็นกระบาลแมชชีนให้กับ คุณมาแน่ แบบแปลกๆมากไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงก็คือเป็นตรรกะที่มัน มันพิสดาร เช่นเอ่อ คือพูดให้ดำเป็นขาวได้ในแง่ของสิทธิมนุษยชนในต่างประเทศ อดอ้างว่าประเทศอย่างฝรั่งเศสที่ตัวเองเคยไปศึกษาเล่าเรียนก็ไม่ได้มีเสรีภาพอะไรที่ดีเมื่อเทียบกับกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันตลกมากที่ที่คุณมาใช้วาทกรรมแบบนี้ในวันที่คุณเป็นโฆษกให้กับ รัฐบาลชุดนี้รวมทั้งด้านสิทธิมนุษยชนที่จะกล่าวว่าเนี่ยเสรีภาพในอินเทอร์เน็ตในออนไลน์ของของกัมพูชาเนี่ยตัวเขาเองเห็นว่ามันมีเสรีภาพอย่างเป็นลินหรืออย่างเต็มที่ เว้นแต่ว่าคุณคือบุคคลที่ เอ่อไปทำ เอ่ออะไรล่ะไปทำผิดกฎหมาย ซึ่งเอาเข้าจริงก็คือกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนั่นเองที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกจับกุมถูกริดรอนสื่อ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ